เมนูแรกนะครับเป็นเมนูปลาที่มาในรูปแบบของของว่างนะครับเราจะทำปลากะพงชิ้นเล็กๆที่มีรสชาติของแกงเขียวหวานครับเมนูนี้มีชื่อว่าทอดมันปลากะพงเขียวหวานครับ เริ่มจากการเตรียมส่วนประกอบนะครับซึ่งเราก็จะมีปลากะพงนะฮะชิ้นย่อมๆแบบนี้ไม่ใช้หนังครับผม เอาละเราแยกไว้ครับ ส่วนเนื้อนี่เราก็หั่นเป็นเต๋าเล็กๆครับผม เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเครื่องบดสับครับ ผักชีครับผมล้างทำความสะอาดให้ดีนะฮะเราใช้ ทั้งหมดสามช้อนโต๊ะนะครับเราสับหยาบๆก็พอครับ ใส่ลงในเครื่องบดสับ จะต้องบอกเป็นเมนูที่ง่ายรวดเร็วแล้วก็อร่อยนะครับเมนูนี้ไม่ต้องพึ่งพาน้ำจิ้มแต่อย่างใดนะฮะ วันนี้พริกแกงไม่ต้องเสียเวลานะครับเรามีเวลาไม่เยอะเราใช้พริกแกงสำเร็จรูปครับพริกแกงเขียวนะฮะ ผมใช้ทั้งหมดประมาณช้อนโต๊ะครึ่งถ้าคุณผู้ชมชอบรสจัดๆจะใส่มากกว่านั้นก็ไม่ว่ากันครับใส่เกลือครับผม นิดหนึ่ง อันนี้เป็นไข่ขาวครับ ไม่ต้องเยอะนะครับเสร็จหมดแล้วครับที่เหลือก็คือให้เครื่องจักรทำงานครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปั้นเขานะครับ ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะ มือชุบน้ำนิดหนึ่งครับ กระทะนะครับอุ่นให้ร้อน น้ำมันรำข้าวนิดเดียวพอครับ กระทะวันนี้นะครับผมเลือกใช้เป็นนอนสติ๊กนะครับจะได้ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนะฮะ เราพลิกด้านเป็นระยะได้นะครับ การพลิกไปมาก็จะทำให้ความร้อนเขาทั่วถึงดีครับ ด้านหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณสองนาทีครับทอดมันของเราสีเขียวสวยทีเดียวนะฮะ พอสุกดีนะครับเรารู้ได้ยังไงฮะเราลองกดดูนะครับเห็นไหมครับเนื้อจะค่อนข้างแน่นมากทีเดียวเสร็จแล้วนะครับเอาขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ดิฟลงไปตรงงาขาวคั่วนี่แหละครับ พลิกขึ้นมาครับสวยเลยทันทีนะฮะง่ายๆครับผม มะนาวสำหรับเสิร์ฟนะฮะบีบมะนาวไปนิดหนึ่งนะฮะรสเข้ากันได้ดีทีเดียวก็เป็นเมนูที่มีประโยชน์และก็รสชาติอร่อยทำไม่ยากนะครับและนี่ก็คือเมนูแรกของจานด่วนจานเด่นของเรานะครับกับเมนูทอดมันปลากะพงเขียวหวานครับ ถ้าคุณชอบเมนูสร้างสรรค์ในรูปแบบของพลพรรคนักปรุงและไม่อยากพลาดแฟนๆ YouTube ง่ายนิดเดียวเองครับกด Subscribe เลยครับ